โอ้วันนี้หรอกนี่นักชุดเลย
นักทุนเลยนะ
ค่ะ
สักพักที่ผ่านมาเนี่ยมืดเต็มหมดเลยนี่ต้องใส่แว่นใส่แมส
อืม
เต็มหมดอันนี้มันจางไปมั่งแล้วแต่มันไหม้เรื่อยๆลมมันแรงด้วย
เจ็บคอเจ็บอะไรไหม
ยังไม่นั่นที
ป้องกันไว้ก่อน
จะป้องกันไว้กัน
บางคนก็เจ็บคอแล้วกลับบ้านแล้วไม่ขายแล้วของ
นั่นแหละ
อืมเกิดขึ้นบ่อยไหมครับตรงนี้
ทุกปีเลยแต่ปีนี้เยอะ
เกิดทุกปีเลยค่ะ
ปีนี้มากกว่า
ปีนี้มากกว่าเพื่อน
อืม
ทีแรกมันมาอยู่ป่าโน้นเลยมันข้ามถนนมาป่านี้สงสัยนั่นแหละ
ไป คิดดูนั่งกินข้าวในตลาดหัวแปรหัวบานซีดี
อืม
มันข้ามถนนมาป่านี้เลย
หัวตี มาเป็นชิ้นดำลงเลยลงในตีนโต
นั่นแหละ
สาเหตุเกิดจากอะไรครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเลยมันไหม้ทุกปีอ่ะอันนั้นแหละเราก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน
น่าจะเผาเก็บเห็ดไหมเป็นไปได้
เยี่ยม เยี่ยมมาก
เราอย่างนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ปีนี้หนักใช่ไหมเอาอย่างไร
ถ้าปีนี้หนักกว่านั่นแหละ มันมีลมมาด้วยไงมันก็เลยพาไหม้กันหมดสองฝั่งข้างถนนเลยอะไรเนี่ย นั่นแหละ
มัน ไฟไหม้ทุกปีไหมครับตรงนี้
ไม่ก็เผาทุกปี
นะ
คนเผาเนี่ยก็เผาไปอย่างบ้านนี้
อ๋อเผาเลยนะ
ก็เผา เผาถง
เผาตำเบือบ้างกัน
ไม่รู้มั้ย
หอยเก็บเอ็ดเลย
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ก็นะผมก็ไม่รู้ไม่รู้มันไปอยู่เลยมันเดี๋ยวตับไป
แต่ว่าทุกปี
ทุกปี
ต้องพ้นต่อกระทบต่อสุขภาพเรา
เดือนนี้ทุกปีเดือนนี้ทุกปี
อืม
เดือนนี้มันเผาทุกปี
อืม เดี๋ยวจับคอจะไม่เลยมั้ง
มาเจอแล้วว่ามีอาการที่ผมอยู่
อืม
ว่ามันขัดมุกไปแล้วเวลาแล้วจะเป็นมันทราบ
อืมมิ่นควันเลยเนาะ
มันควัน
ฟันมากี่วันแล้วครับตรงนี้
3 วันแล้วค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างอ่ะ
วันนี้ยิ่งหนัก
วันนี้หนัก
หนักกว่าทุกวันจ้ะ
ส่งผลต่อสุขภาพเราแล้วใช่ไหม
ใช่
นักท่องเที่ยวออกเดินไหมไม่ค่อยเดิน
ไม่ค่อยเดิน
ฟันเยอะเนาะ
จ้ะมันฟันเยอะไง นี่เห็นวันนี้ว่าฟันเยอะก็เลยเดินออกมาดู เออ แล้วก็ของอะไรของเราพวกนี้ก็มีแต่ฝุ่นจับหมดเลย
ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับปีที่แล้วมีไหม
มีไหมปีที่แล้วเพราะว่าไม่ได้มา
ปีที่แล้วหนูไม่ได้มา
จ้ะ
แต่เห็นคน เจ้าถิ่นอยู่ที่นี่เขาบอกปีที่แล้วก็ไหม้อยู่แต่พูดถึงมันไม่หนัก
แต่ก็ไม่เยอะขนาดนี้นะพูดถึง
ปีนี้